สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ นะครับผมช่างเอกครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านมาอยู่กันที่อำเภอทรายทองวัฒนานะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของ อาคุณพี่พิมพานะครับก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสทีมงานของเรานะครับได้เข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ไร่อ้อยนะครับประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับแล้วก็เป็นไร่ข้าวโพดนะฮะอีกประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับรวมแล้วก็ประมาณสี่สิบกว่าไร่ นะครับแต่เดิมนะครับของพี่พิมพาเนี่ยนะครับก็ได้ใช้เป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะก็มีความสิ้นเปลืองเรื่องของค่าน้ำมัน นะครับเพื่อสูบน้ำ รถอ้อยนะครับรถข้าวโพดนะครับ ก็ หลายหลายบาทอยู่นะครับเพราะว่าค่าน้ำมันนี่ก็ปรับขึ้นด้วยนะครับตอนนี้นะครับให้ทีมงานของเราเนี่ยนำมาเปลี่ยนในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ที่เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับตรงนี้นะฮะที่เราถอดออกไปนะฮะ นี่เลยนะครับ นะถอดออกไปแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น submerse ขนาด ห้าจุดห้า แรงม้านะครับสามใบพัดตอนนี้ทดสอบน้ำอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยนะครับจะใช้เป็นเสาปูนนะครับลูกค้าอยากจะใช้เป็นเสาปูนนะครับเพื่ออนาคตอาจจะทำเป็นห้างหรือว่าเป็นเถียงนานะครับอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ก็คือรอลีนแห้งนะครับเราก็เลย ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์วางกับพื้นก่อนนะครับเพื่อทดสอบในส่วนของ น้ำก่อนนะครับว่าน้ำนี่ในบ่อเป็นอย่างไรนะครับออกมาแรงอย่างที่ลูกค้าอยากได้ไหม นะครับ submerse ตัวนี้นะครับ ห้าจุดห้า แรงม้าสามใบพัดนะครับเราหย่อนไปทั้งหมดหกท่อนนะฮะท่อขนาดสามนิ้วปริมาณน้ำที่ออกอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ออกมาเต็มปากท่อขนาดสามนิ้วเลยนะฮะแรงๆแบบนี้เลย นะฮะสวยงามนะครับแผ่นยังไม่ได้องศานะครับ นะฮะยังไม่ได้องศา นะครับก็คือวางไว้กับพื้นนะครับแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูนิดนึงนะครับน้ำออกประมาณนี้เนี่ยนะครับปั๊มทำงานอยู่ที่ประมาณกี่เฮิร์ตซ์นะครับหมุนอยู่ที่กี่รอบ อันนี้ก็เป็นตู้อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ปั๊มทำงานอยู่แค่ประมาณสี่สิบหกเฮิร์ตซ์เท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดเขาทำงานเต็มที่นะครับ maximum ก็จะอยู่ประมาณสักห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้เราจะไม่ปรับเป็นห้าสิบห้านะฮะเราจะปรับไว้แค่ห้าสิบนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของปริมาณน้ำที่เยอะเนี่ยนะครับ ในส่วนของมอเตอร์แล้วก็ใบพัดเนี่ย นะครับเขาจะต้องทำงานค่อนข้างหนักนะครับเพื่อตักน้ำมาจำนวนมากขนาดนี้นะครับนะครับปั๊มเนี่ยจะไม่ run ถึงห้าสิบห้าแน่นอนนะครับเราก็จะตั้ง peak สูงสุดนะฮะไว้ที่ประมาณห้าสิบเฮิร์ตซ์เท่านั้นเองนะครับมวลน้ำที่ออกเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นไปตามสเปคของใบพัดนะครับ นะน้ำจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คิวเลยนะครับจากน้ำที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ประเดี๋ยวนะครับเราก็จะทำการ ขึ้นโครงสร้างนะครับแล้วก็ติดตั้งแผ่น ครับและตอนนี้นะครับทีมงานของเราก็ได้ทำการติดตั้งในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โครงสร้างนะครับทั้งหมดเสาหกต้นเป็นเสาปูนนะครับ แล้วก็แผงใช้ทั้งหมด สิบแปด แผ่น ก็คงไม่ทันได้ลงน้ำแล้วนะครับในช่วงเย็นนะฮะดีที่ว่าเราลงน้ำในช่วงกลางวันไปแล้วนะ ปริมาณน้ำที่ออกมานะครับ ก็แรงเต็มปากท่อสวยๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจที่จะติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็สามารถสอบถามกับทีมงาน เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะฮะโทรกันมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับ ก็สอบถามกันมาก่อนได้นะครับ กับช่างเอกได้เลยนะครับ หรือว่าจะแวะเวียนไปที่ร้านก็ได้นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับ ตรงยูเทิร์นนะฮะเยื้องๆกับธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับ ไปถึงก็จะมีป้ายสีดำใหญ่ๆเลยนะครับ ก็แวะเวียนกันไปนะครับสำหรับเพื่อนช่างก็อุปกรณ์นะครับในการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ก็มีครบนะครับ สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ที่ร้าน เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่างไรฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม